แมวเหมียวแมวเหมียวชุมนุม ชุมนุมสามัคคีกินอาหารกันโอ้ยเก่งเนาะ กินอิ่มแล้วเก่งปีนออกมาได้แล้ว โอ้ปีนมาได้แล้วครับ กินแล้วเก่งแข็งแรงเลย ปีนออกมาได้แล้ว คดีใครที่ยังไม่อิ่มก็กินต่อเลยเด้อ กินให้อิ่มนะลูกนะ กินอาหารเปียกสำหรับเด็กน้อย เด็กน้อยทั้งสี่พี่ด้วย พี่สี่เนาะพี่สี่พี่สามและน้องสี่ สี่พี่สามน้องสี่ กินกันอยู่ตรงนี้กินกันอยู่ตรงนี้ครับ ใครอิ่มแล้วก็ออกมาได้แล้วลูก ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวปูแกะให้อีกนะมีอีกเยอะ กินเยอะๆกินให้อิ่มๆเนาะให้แข็งแรงออกมาได้แล้วลูก ปีนมาได้ด้วยโอ้ยเก่ง อ่ะลงไปใหม่ ลงไปใหม่ พี่ๆใหญ่ๆก็อยากกินเหมือนกันใช่ไหม ไม่กินก็มีครับนอนก็มี ไม่เป็นไรเดี๋ยวปูเปิดตรงนี้ให้นะ กินอิ่มแล้วออกออกทางนี้นะลูกเด้อ แต่พี่ๆจะเข้าไปก็ได้นะลูก มุ้งพี่โดด โดดออกมาก่อนเลยใจร้อน ใจร้อนเดินมาก่อนเลยเหรอประตูอยู่ข้างนี้ลูกประตูอยู่ข้างนี้ครับเข้าไปพี่เข้าไป พี่เข้าไปกินด้วยกัน <laughs> กินด้วยกันพี่เข้าไปกินด้วยกันครับ อืม วันนี้แล้วแม่แม่สาวรอ แม่สาวรอมาที่ลูกกินเยอะๆตัวเองมีเลี้ยงลูกน้อยอยู่ มานี่มานี่ แม่สาวรอเดินมาเร็ว เดินมาเดินมาแม่สาวรอเดินมาเดินมา เดี๋ยวปูแกะให้ลูก กินกับเหมียวน้อยนะ อาหารนี่ แม่สาวรอเข้าไปกินกับลูกๆหลานๆแล้วลูกเด้อ กินด้วยกันในนั้นเลยนะ กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆใครอิ่มแล้วก็ออกมา <laughs> ใครยังไม่อิ่มก็ กินต่อได้ครับ นี่อิ่มแล้วออกมาข้างนอกแล้ว อิ่มแล้วมาข้างนอกกันแล้วเล่นข้างนอกก็มีครับอ้าวปีนขึ้นมา <laughs> เก่งปีน ปีนได้แล้ว ปีนขึ้นมาได้แล้ว ประตูก็มีลูกออกทางนี้ก็ได้นะ ออกทางนี้ก็ได้ ทางปูก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว กินข้าวกินอาหารด้วยกัน ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออนุโมทนากับ ทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว จะส่งอาหารมาให้น้องๆเหมียวได้อยู่ได้กินกันเพื่อชีวิต พร้อมทั้ง หยุกยาเวชภัณฑ์ การทำหมันทำ วัคซีนนะขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยนุนำขจูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำ ให้คนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขต่อกันทุกคนทุกท่าน สาธุ